สวัสดีครับ พบกันทาง JK Jackie Channel นะครับ ก็ประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงกลางสัปดาห์นี้แน่นอนมีฟุตบอลคาราบาวครับ แล้วก็ฟุตบอลสโมสรยุโรปในถ้วยยูโรปาลีกซึ่ง ในวันนี้วันที่ผมทำคลิปเนี่ย ผู้จัดการทีมหลาย ๆ ทีมที่มีส่วนกับโปรแกรมการแข่งขันนะครับก็จะ มา press conference หรือแถลงข่าว แง่มุมต่างๆ ก็เป็นประเด็นที่สื่อมวลชนนักข่าวอังกฤษก็จะถาม แล้วก็นำมา เขียนข่าวลงนะครับเป็นประเด็นที่ติดตามแน่นอนควันหลงที่เป็นสิ่งที่ทุกคน รออยากจะทราบจากปากผู้จัดการทีม แล้วก็จะได้รู้ว่าทิศทางของข่าวนะครับที่ลือๆกันเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะแน่นอนควันหลงจาก แมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอกับอาร์เซนอล2-2 ก็มีเรื่องให้ถกเถียงกันมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ วันนั้นผมก็ลืมพูดไปนะก็เออร์ลิงฮาลันด์จังหวะดีใจแล้วบอลไปปาใส่หัวกาเบรียล แล้วก็เลยกลายเป็นจุดที่ทำให้นักเตะทั้งสองทีมจะตะลุมบอลกันในสนามนะแล้วก็เรื่องของ ทางด้านอาการบาดเจ็บของโรดริ มิดฟิลด์ห้องเครื่องของแมนซิตี้เป็นอย่างไร เพราะมันมีข่าวลือออกมา จาก สื่อโซเชียลนะครับสื่อหลักเนี่ยเอามาลงตามลงทีหลังนะเช็คให้ละเอียดก่อน แล้วค่อยมาลง แล้วก็ลงเป็นสกู๊ปยาวเลยว่าการบาดเจ็บของโรดริเป็นอย่างไร แล้วจะส่งผลกระทบกับแมนซิตี้มากขนาดไหนอ่ะเรามาไล่เรียงกันทีละประเด็นเลย เริ่มจากประเด็นแรกครับ จังหวะที่เออร์ลิงฮาลันด์เนี่ยดีใจแล้วบอลไปปาใส่หัวของแกเบรียลครับ ล่าสุดสมาคมฟุตบอลอังกฤษก็ยืนยันแล้วว่าไม่มีบทลงโทษย้อนหลัง ซึ่งตรงนี้มันมีแง่มุมที่น่าสนใจในแง่ที่ว่า ถ้าผู้ตัดสินไม่ได้เขียนรายงาน report นะครับในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสนาม ซึ่งผมเชื่อว่าณตอนนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผู้ช่วยผู้ตัดสินเอง <laughs> ไม่ชัดนั้นทีม VAR ไม่เกี่ยวนะครับทีม VAR ไม่เกี่ยวในสนาม ก็จึงไม่มีรายงานตรงนี้ก็เลยทำให้ ฮาลันก็ถือว่ารอดตัวไปนะรอดตัวไป เรื่องของโรดริโอ้เป็นประเด็น สื่ออังกฤษก็พาดหัวกันทุกฉบับในหน้ากีฬาเป็นพาดหัวใหญ่เลยเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของโรดรินะครับ ก็ที่พอยืนยันได้ด้วยข้อเท็จจริงก็คืออาการบาดเจ็บที่เส้นเอ็นหัวเข่า ขวา ถามว่ารุนแรงมากน้อยขนาดไหน ซึ่งเป๊ป กวาร์ดิโอล่าไม่พูดโดยตรง บอกว่าขอรอการยืนยันจาก ทีมแพทย์ ตอนนี้โรดริพัก ไปก่อน แต่นี่มันมีข่าวที่บอกว่า โรดริเนี่ยเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บที่น่าจะหนักกว่าที่คิด นะครับน่าจะหนักกว่าที่คิด หลายคนคงจำได้เหตุการณ์ที่ เวอร์จิล ฟานไดค์ โดนจอร์แดนพิกฟอร์ด สอยร่วงนะครับ แกก็ยังเดินออกมาปกติเดินออกไป เข้าไปห้องเป็นเรื่องตัวอะไรเงี้ย เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่หลังจากนั้น 8 เดือน นะครับ โรดรี้ก็ตอนเจ็บเนี่ยหนักนานในนาทีที่ 21 จนเปลี่ยนตัวเอาโควาซิชลงมาแทนเนี่ย แกก็เดินออกจากทีมแพทย์ปกตินะ แต่เหมือนกับแกทำบอกกับทางสตาฟโค้ชว่าไม่ไหวจริงๆ ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนก็ตั้งข้อสังเกตนะว่า ถ้าแมนซิตี้ขาดโรดริ มันจะมีผลกระทบอะไรบ้าง ตั้งแต่ย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดเมื่อปี 2019 ก็ยืนยาวเป็นตัวจริง ค่อยๆแบบยึดตำแหน่งถาวร เป็นระยะเวลาถึงปีนี้ก็ 5 ปีเข้าไปแล้ว ที่เป็นห้องเครื่องอยู่ร่วมความสำเร็จของทางด้านแมนซิตี้ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแชมป์บอลถ้วยอะไรทั้งหลายแหละ นะโรดรี้ก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง เราได้เห็นผลงานในเชิงคุณภาพในสนาม ตัวเลข จากสำนักสถิติต่างๆไม่ว่าจะเป็นสำนักเนลเซ่นสำนักออปต้าที่รวบรวมการตัดบอลการผ่านบอลอะไรต่างๆ ผมยกตัวอย่างก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำนักข่าว BBC เนี่ยเขาก็ทำรายงานพิเศษค่อนข้างละเอียดเหมือนกัน ว่า สิ่งที่เป็นคุณภาพของโรดรี้ที่มีต่อทีมแมนซิตี้นะครับเราไปดูเรื่องแรกกันก่อน จากผังกราฟิกที่ BBC ก็ทำมานะครับไล่เรียงมาอันนี้ความสำคัญของโรดรี้ต่อแมนซิตี้นะครับ ทุกการแข่งขันเลยนะ all competitions นะครับตั้งแต่ฤดูกาล 2019-2020 โอเคนั่นเป็นฤดูกาลแรกที่เขามาเล่นตั้งเป็นลิเวอร์พูลเป็นแชมป์นะ <laughs> ก็เปอร์เซ็นต์ชนะ 64% นะครับเปอร์เซ็นต์เสมอ 11 เปอร์เซ็นต์แพ้ 24ถ้าไม่มีโรดี้นะครับ ไม่มีโรดี้แล้วถ้ามีโรดี้210 เกมที่เล่น อันนี้รับรวมเลยนะตั้งแต่ฤดูกาล 2019-2020 มาจนถึงล่าสุดนี่แหละถ้ามีโรดี้210 เกมที่เล่นเนี่ย 73% ชนะเสมอ 15 แล้วก็แพ้ 11 เท่ากับว่า ให้ดูเปอร์เซ็นต์ที่ มีกับไม่มีเปอร์เซ็นต์แพ้ ไม่มีโรดี้เนี่ยแพ้ถึง 24% เลย1ใน 4 แต่ มีโรดี้เนี่ยมีโอกาสแพ้แค่ 11 มันก็จะมีช่วงเวลายาวๆที่พอมีโรดี้แล้วแมนซิตี้เนี่ยไม่แพ้เป็น น่าจะปีกว่าแล้วมั้งตั้งแต่ปี 2023 มานะเพราะฉะนั้นสัดส่วนที่มีโรดี้เนี่ยโอกาสแพ้มีน้อยว่ากันแบบนั้นนะครับ ผังกราฟิกต่อไปการครองบอลนะครับของโรดี้ตั้งแต่ 10 สิงหาคม 2019 ดีแคลน ไรซ์อันดับ1นะเนี่ยเขาเทียบกับคนอื่นๆ 1,356 ครั้งนะครับ possession won เนี่ยก็คือการแย่งบอลมาครองได้นะครับ possession won เนี่ย โรดี้เป็นอันดับ 2 1,348 อันนี้ก็ชัดแหละนะก็คนอื่นก็เป็นฮอยแบร์ เจมส์ วอร์ดพราวส์เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ต่อมา การผ่านบอลในแดนคู่แข่ง opposition half นะผ่านสำเร็จด้วยผ่านแม่นนั่นเองนะไม่ใช่ผ่านแล้วโดนตัดได้ผ่านเสียนะ อันนี้ไม่เรียกว่า successful passes นะครับ โรดรี้อันดับหนึ่งทิ้งกระจุยเลย 7,965 อันดับ2เทรนต์เนี่ยตามมาที่ 5,176 การผ่านบอลในแดนคู่แข่ง ไล่ตั้งแต่กลางสนามไปยังแดนคู่แข่ง ซึ่งถือว่าโรดรี้มีส่วนสำคัญให้กับแมนซิตี้ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นตัวเลขที่ชัดเจนเลยว่ามันมีผลในเชิงบวกเป็นตัวเลขนะ แต่ที่คุณภาพเนี่ยเราก็เห็นโรดรีกับแท็กติกของเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็คือ 1 การ control เกมแดนกลาง การเชื่อมเกมระหว่างแนวรับ และก็ข้างหน้า แล้วก็ตัวปีก cover พื้นที่ เป็นคนแรกด่านแรกที่จะตัดบอลเมื่อคู่แข่ง เมื่อทีมตัวเองเสียบอลแล้วคู่แข่งจะสวนกลับ และยังมีจังหวะที่เติมขึ้นไปในเขตโทษ หรือยิงนอกเขตโทษสำคัญมากตรงนี้ เหมือนเขาเข้าไปกดแมนซิตี้เข้าไปกดคู่แข่ง โรดี้ในฐานะห้องเครื่อง เดี๋ยวนี้เราจะไม่ค่อยใช้มิดฟิลด์ตัวรับ เราก็จะไม่ค่อยใช้ holding midfield หรือมิดฟิลด์ตัวคุมเกมจัดการเกมอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้มันลักษณะเขาเป็นผสมนะ เป็นไฮบริด เล่นรับได้รุกได้ แต่งานหลักก็คือรับ งานเสริมพิเศษคือรุก ซึ่งโรดี้จะเป็นอย่างนั้น แต่คือเล่นได้ 2 บทบาท แต่บทบาทที่มากสุดก็คือการไล่ตัดบอลครองบอลจ่าย แล้วแน่นอน งานรองงานเสริมก็ไปเติมไปยิง เราเห็นกันจนชินตาเพราะตัวเลขมันก็ไม่ได้โกหกอยู่แล้ว ก็ชัดเจน คราวนี้พอไม่มีโรดรีวันที่เสมออาร์เซนอลก็เห็นเลยชัดว่าทางด้านเป๊ป กวาร์ดิโอลาเปลี่ยนโคซิชลงมา คือจริงๆโคซิชก็ได้เล่นตั้งแต่เกม 2 เกมแรกนะ เพราะโรดี้เนี่ยเขาเหมือนเขาบอกว่าเขาได้แชมป์ยูโรด้วยแล้วมันเล่นทั้งปีเล่นเยอะ จนเขาบ่นเนี่ยก่อนแข่งสัก2-3วันยังบ่นเลย นักเตะจะ strike ได้นะ ถ้ายูฟ่าฟีฟ่าดันจัดโปรแกรมอะไรเยอะแยะไปหมดพูดไม่ทันขาดคำเหมือนปากพระร่วงเลยแบะไม่ใช่แบนพักเลยได้พักจริงๆนะครับ โคซิชเล่นกับกุนโดกันในวันที่เสมออาร์เซนอลก็เล่นยาว กุนโดกันก็ไม่ถูกเปลี่ยน คราวนี้แน่นอนแต่ถามว่าโคซิชจะเล่นได้ทั้งฤดูกาลหรือเปล่า ถ้าเราดูจากฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็คงไม่ใช่ เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรดรีที่จะเป็นปักในรูปแบบการเล่น 4-3-3 ของเป๊ปเนี่ยวางโครงไว้ 4-3-3 แต่เมื่อบุกขึ้นไปเนี่ยจะเป็น 3-4-3 เพราะว่าจะ drop แบ็คคนหนึ่งมาเป็นเซนเตอร์อย่างเช่นถ้าเมื่อวันที่เล่นกับอาร์เซนอลก็กวาดิโอ ลูเบนิอาสอาคานยีก็จะเป็น3คนวอลเกอร์ก็จะเป็นตัวเดินเกมข้างบน ตัดเข้าไป invert เป็นมิดฟิลด์อีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นตัวมิดฟิลด์เนี่ยโควาซิชแน่นอนคนแรกแต่ ไม่ใช่จะปักหลักแค่คนเดียวกุนโดกัน คนที่สอง สองคนนี้น่าจะ ผมมองว่าน่าจะ ได้ทั้งเล่นคู่กัน ถ้าเป็นเกมใหญ่ หรือคนใดคนหนึ่งเล่น แล้วก็จะมีตัวมา support จะไม่พร้อมกันแน่เพราะต้องไม่ลืมว่า เป๊ป จะจำเป็นต้องใช้ปีก สองข้าง ฮาลันอันนี้เป็น3แล้วนะเพราะฉะนั้นมิดฟิลด์ จะใช้รับ2คนมากก็ไม่ได้ก็ต้องมีตัวบวกไปตอนนี้อย่าลืมว่าเควินเดอบรอยเจ็บอยู่ เพราะฉะนั้นเบร์นาร์โดซิลวาฟิลโฟเดนแจ็คกิลิช ตอนนี้มีโดกูมีซาวินโย การออกแบบแท็กติกของเป๊ปเนี่ยเชื่อว่า ถ้านัดใหญ่จะใช้คู่กุนโดกันกับโคสิตมีประสบการณ์ทั้งคู่ ก็เป็น2คนนี้หรือคนใดคนหนึ่ง คนอื่นล่ะครับลิโก้ลูอิส เป๊ปนี่ชมมากเลย เล่นได้ทุกตำแหน่งให้เล่นแบ็คซ้ายแบ็คขวาก็ได้แบ็คซ้ายก็ได้ ไปเป็นมิดฟิลด์ได้ เป็นมิดฟิลด์ได้ จอห์นสโตนเคยใช้แล้วเคยใช้จอห์นสโตนในบทบาทของมิดฟิลด์ ตัวรับแล้วอันนี้ชัด เป็นไปได้ ในกรณีถ้าใช้คนใดคนหนึ่ง ไม่ใช้มิดฟิลด์คู่เนี่ย ไม่เป็นระบบ 4-2-3-1 นะเป็น 4-3-3 เซนเตอร์คนหนึ่งหรือฟูลแบ็ก invert ไปเป็นมิดฟิลด์ได้อีกคนหนึ่ง ก็เป็นความยืดหยุ่นในแท็กติก ถามว่านอกจากนี้มีไหมมีเพราะเป๊ปเคยใช้แบร์นาร์โดซิลวาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคู่ กับโรดี้มาแล้วเควินเดอบรอยก็เคยอยู่ในบทบาทนี้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยนักเตะพวกเนี้ยเข้าใจหมด ผมว่าถ้าถามว่ามีผลกระทบไหมผมเชื่อว่าไม่มีนะ หรือมีก็น้อย เพราะนักเตะที่เป๊ปใช้งานมาเนี่ยเข้าใจ รูปแบบของเป๊ปหมดเพราะนั้น ถ้าหากจะจัดใครลงไปยืนเนี่ย เขาต้องทำได้ อาจจะได้ไม่ดีเท่า 100% แต่ ไม่น่าจะแย่ ต่ำกว่า 50% แน่ไม่น่าจะเป็นปัญหาละเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่น่าจะเป็นปัญหา เพราะฉะนั้น ผมมองว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ทีมของแมนซิตี้เนี่ยยังโอเคอยู่เมื่อไม่มีโรดี้ แต่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอันนี้ไม่แน่ อันนี้บอกเลยว่า มิดฟิลด์ที่เล่นโคสิตเล่นเผลอๆบางทีโคสิตอาจจะต้องเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเลยเยอะกว่าพรีเมียร์ลีก เพราะต้องการมิดฟิลด์ตัวที่มัน เก๋าเกมและมีคุณภาพแล้วก็มีคลาสนะครับ แต่ว่าในพรีเมียร์ลีกก็อาจจะต้องมีการปรับสลับกันแต่ก็ยืนพื้นที่ โคสิชกุนโดกันนะครับเป็นหลัก2คนนี้ ส่วนคาวินฟิลิป ยืมตัวไปอิปสวิชทาวน์เนี่ย เป๊ปคงไม่เอามา <laughs> ถ้าอยู่ในแผนก็ไม่ปล่อยยืมหรอกใช่ไหมไม่น่าแล้วเอามาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพราะบอลแข่งไปแล้วแล้วก็ หรือไม่แน่ก็ถ้าผลงานไม่ดีคนอาจจะเอาคาวินฟิลิปไปแต่ผมว่าเป๊ปไม่เอามาก็ปล่อยเพราะเขามีทางเลือกอื่นดีกว่านะครับนั่นก็คือเรื่องของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ที่เป็นประเด็นของโรดิโก้นะครับเป็นประเด็นข่าวใหญ่ นะครับ ปิดท้ายสักนิดนึงครับก็ แฟนๆที่สนใจจะไปดูแดงเดือด ครั้งที่2ที่แอนฟิลด์ สัปดาห์ของวันที่4ที่5มกราคม นะครับก็น่าจะ2วันนี้แหละเพราะโปรแกรมเนี่ยยังไม่ได้ถูกแยกออกมาเพื่อโปรแกรมถ่ายทอดสดที่อังกฤษนะเพราะฉะนั้นเขากำหนดไว้เป็นวันเสาร์ก่อนแต่ว่าอาจจะเป็น5ก็ได้4 5วันที่4หรือวันที่5ก็ได้หรือว่าวันที่4เวลาอาจจะเล่นเร็วหรือเล่น ค่ำอะไรเงี้ยหรือเล่นเที่ยงครึ่งที่อังกฤษหรือเล่น5 โมงเย็นที่อังกฤษอันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็สนใจเป็นโปรแกรมทัวร์ผมกับดร.พิวนำทัวร์ไปเองนะครับเขาดาว ลอนดอน31 ธันวาคมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ลอนดอนขึ้นไปดู แดงเดือดทุกอย่างนะครับคุณภาพโรงแรม4ดาว นอนหลับกินอิ่ม ไม่มีอาหารนี่มีทุกมื้อนะครับไม่มีเว้น ไม่มีแค่บางมื้อ นะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นทัวร์ที่คุณภาพจริงๆนะครับติดทัวร์ดูบอลเข้าไปที่เพจของเขาได้หรือว่ารายละเอียดที่ผม ให้คุณผู้ชมได้ติดต่อนะครับ ได้เลยนะครับทางช่องทาง แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ